ชื่อหลุดเพียบเพจดังแฉคู่รักดาราหวิดเลิกกันเพราะผู้ติดเกมมีหลายคู่นะเพจเจ๊มอย108ปล่อยข่าวสุบซิบเมาส์มอยคู่รักดารากำลังระหองระแหงกันเพราะผู้ชายติดเกมหนักมากแถมยังแยบบอกไม่ได้มีแค่คู่เดียวมีอีกคู่เล่นเอาชาวเน็ตแห่ทายจนชื่อหลุดเพียบโดยเจ๊มอยบอกว่าคู่รักดาราที่หวิดเลิกกันเพราะผู้ชายติดเกมมีหลายคู่นะคู่แรกก็นางเอกหน้ากลมกับไฮโซนั่นแหละถามว่าทำไมอยู่ๆถึงมีปัญหาทั้งที่ผู้ติดเกมมาตั้งแต่คบตอบเพราะเขากำลังคิดจะเลื่อนสถานะแฟนไปเป็นคู่ชีวิตไงมึงถ้าวันๆผู้ติดเกมหนักมากไม่สนใจคนรอบข้างเป็นกูกูก็งอนนะชีวิตคู่ต้องปรับบ้างปะแต่ไม่ต้องห่วงนะผู้ตามง้อหนักมากและอาจคืนดีคู่2นางเอกหน้าวิทย์กับหนุ่มของเขาว่ากันว่าผู้ไม่ได้ติดแค่เกมง่ายแต่ติดผู้หญิงในเกมด้วยนางเอกจับได้ตอนไปเที่ยวกันแต่ผู้ง้อหนักอยู่นางเอกเลยให้อภัยทนต่อไปคนมันรักอะเนาะส่วนคู่ที่ชาวเน็ตแห่เดากันนั้นมีทั้งออพตกกกและอื่นๆส่วนจะใช่คู่ไหนโปรดติดตามตอนต่อไป